สวัสดีครับพี่อ้วนสายมูนะครับ ช่อง อ่ามูด้วยนะครับทำ Data ด้วยวันนี้จะมาเล่าเรื่อง Data ตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Social Listening นะครับ หลังจาก ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ได้รับเบอร์กันแล้วนะครับ เรามาดูว่าภาพรวมที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะครับ ในปัจจุบันแล้วเนี่ยพรรคไหนบ้างที่มีการพูดถึงบนโลกออนไลน์เยอะที่สุดนะครับ เยอะหมายความว่า สื่อมวลชนนะครับ ช่องที่ไปทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพรรคการเมืองแล้วกันนะ มีการพูดถึงของแต่ละพรรคซึ่งของแต่ละพรรคเองเนี่ยระบบนะครับ เเขาจะใช้เรื่องของ Social Listening ตรงนี้เข้ามาจับนะครับว่าตัว keyword อะไรที่เกี่ยวข้องกับพรรคเนี่ยนะครับมีการพูดถึงเยอะที่สุดนะครับคำว่าพูดถึงเยอะที่สุดก็คือจะมีศัพท์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า N เป็น engagement นะครับวันนี้เราใช้ระบบ DOM Social Listening นะครับ ซึ่งก็จะมีการระบุพรรคการเมืองไป สี่สิบ พรรคแล้วนะครับเรามาดูในโหมดของการเปรียบเทียบนะครับว่าในช่วงที่มีการพูดถึงนะครับบนโลกออนไลน์ของแต่ละพรรคเนี่ยพรรคไหนมาบ้างนะครับเป็นพรรคที่นำอยู่ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใครเชียร์เพื่อไทยอยู่นะครับเพื่อไทยนี่มีการพูดถึงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสามล้านกว่าแล้วนะครับรองลงมาก็เป็นแต่ละพรรคนะครับตามกราฟวงกลม pie chart นะครับอันนี้เป็นสรุปภาพรวมแต่ถ้าเกิดเราต้องการดูสรุปเป็นภาพแบบรายวันนะครับรายวันนะครับเราไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมานะครับเราจะเห็นได้ว่าการเก็บข้อมูลของแต่ละวันนะทำให้เราทราบได้ว่า มีการพูดถึงของแต่ละวันของแต่ละพรรคนี่ยังไงนะครับเช่นเมื่อวานนี้นะครับวันที่สี่เมษายนนะครับมีพรรคก้าวไกลนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ รองลงมาด้วยพรรคครูไทยเพื่อประชาชนนะครับชาติไทยพัฒนานะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงนะครับที่อยู่บนโลกออนไลน์มากที่สุดนะครับแต่เราไล่ลงมาอีกว่าช่องทางที่มีการพูดถึงนะครับ เป็นพรรคไหนบ้างนะครับในช่องทางอะไรนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นช่องทาง Instagram นี่จะเยอะมากเลยนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับเอาเป็น Facebook ครับเป็น Facebook นะครับสีน้ำสีชมพูเป็น Facebook นะครับ รู้สึกขับขับเคลื่อนเนี่ย ในช่องเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย Facebook จะมีการพูดถึงมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ YouTube ก็ มีการพูดถึงเพื่อไทยด้วยนะครับเป็นอันดับ สองไม่ได้เชียร์เพื่อไทยนะเพียงแต่ว่าเอาข้อมูลเนี่ยมามาให้ดูว่าเวลาพรรคการเมืองเนี่ยเขาลงสนามรับเลือกตั้งเนี่ยสิ่งพวก Data ในการขับเคลื่อนเนี่ยเขาจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับนี่วันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับซึ่งถามว่าถ้าระบบแบบนี้ใช้งานต้องเสียตังค์ไหมนะครับเสียอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับก็จะสามารถดูได้เป็นแบบนี้นะครับติดต่อได้ยังไงติดต่อได้ที่พี่อ้วนสายมูเลยนะครับเดี๋ยวชงลงในช่องคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่อ้วนจะติดต่อไปนะครับ หรือว่า inbox มาก็ได้นะครับ ก็จะดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ วันนี้นะครับ ดูอะไรได้อีกนะครับ sentiment นะครับ ก็คือคนที่มีการพูดถึงบนโลกออนไลน์ชอบไม่ชอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูพรรคว่ามีนะครับ sentiment ที่คนชอบสีเขียวๆนะครับ เรียกว่าเป็นค่า positive นะครับ positive โอ้มีเอ่อมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลย มีไม่ชอบด้วยนะครับ อยู่เป็น negative นะครับ อ่า หกกว่า หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเข้าไปดูต้นโพสต์ได้นะครับ ดูความสามารถของการเรียงนะครับ ว่าตอนนี้พรรคไหนนะครับ มีการพูดถึงเยอะที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแต่ละพรรค พรรคไหนมีการพูดถึงน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพรรคการเมืองเขาเข้ามาดูแล้วนะครับ แล้วอยากจะใช้นะครับ หรืออยากจะให้ทางพี่อ้วน สายมูนะครับทำการวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ให้อ่ะพี่อ้วนก็ยินดีนะครับ สามารถเข้ามาที่ ที่ช่อง Inbox ก็ได้นะครับ หรือไปที่เว็บเว็บไซต์ Idea to Mobile ก็ได้นะครับ มีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่ละสื่อมวลชนนะครับ ที่ลงไปทำข่าวของแต่ละพรรคการเมืองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเอา เรื่องของข้อมูลในการวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Data นะมาพูดคุยในช่องสายมูครับ เพราะว่าพี่อ้วนเองเนี่ยมูด้วยนะครับทำ Data ด้วย อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ จะมีเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลผ่าน Social Listening นะครับ การทำ Data ในมุมมองต่างๆนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตาม สวัสดีครับ